อายุความในการฟ้องคดีจำเป็นไหมจำเป็นครับ มันมี 2 ปี 5 ปี 10 ปีแล้วแต่บางทีก็ต้องแจ้งความภายใน 3 เดือน ในมุมผมอะ มันคือเอาไว้ดูเพื่อที่โอเค ไม่ขาดอายุความ ประเด็นคือบางคนบอกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน ผมไม่คิดแบบนั้นเลย ท่านต้องการได้เงินคืนถูกไหมอันนี้ท่านเลื่อนเวลาไปยังไม่ฟ้องเนี่ยตัวชี้วัดขั้นคืออะไร ทั้งที่สัญญาณหนี้เสียมันมีแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินคือ เลื่อนไปอ่ะมีหลักประกันไหม หลักประกันที่ให้อ่ะเป็นคนที่มีฐานะมันได้เงินไหมสุดท้ายถ้าฟ้องแล้วยึดเขาได้ ทรัพย์สินเนี่ยอะไรมีไหม อย่าเลื่อนแบบเพียงแค่ยังไม่อยากจะฟ้องกับการเลื่อนออกไปอ่ะความสามารถในการชำระหนี้คืนให้กับเรา มันจะมีมากขึ้นเนี่ยจากอะไร ถ้ามันตอบคำถามไม่ได้เลยว่า การที่เลื่อนคดีออกไปแล้วมันจะได้เงินมากขึ้นแน่นอนกว่าเดิม 100% มากกว่าการไม่ฟ้องฟ้องนะครับ และนี่คือสัญญาณหนี้เสียของเจ้าหนี้ส่วนใหญ่เพราะไม่อยากฟ้องก็เลยเลื่อนไปเรื่อยๆ กับอีกอันนึง หาทนายราคาถูก เพราะฟ้องชนะคดีส่วนใหญ่ฟ้องชนะอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือชนะคดีแล้วยึดทรัพย์สินไม่ได้ ท่านจำเป็นที่จะต้องหาทีมผู้ช่วยมาช่วยทนาย ทนายเก่งว่าความชนะคดี แต่ได้เงินหรือเปล่าท่านต้องหาผู้ช่วยอีกคนหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในการที่จะทำให้ได้เงินคืนคือ ทีมยึดทรัพย์จัดการทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ หรือเปลี่ยนให้เป็นคดีอาญา เพราะไม่งั้นแล้วท่านจะเสียหายซ้ำซ้อนศูนย์หนี้เสียค่าทนายค่าธรรมเนียมศาลชนะคดีเพราะทนายเก่ง แต่ไม่ได้ตังค์